สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูบอนสี ผญาพันวังค่ะ ชื่อเขาชื่อพญาพันวังค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ขอบเขาเขียว ตรงกลางจะมีสีแดงจุดขาวนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ จำชื่อเขามาค่ะ เขาเรียกพญาพันวังค่ะ แต่ถ้าเรียกผิดก็ขอโทษขออภัยเลยนะคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ สีแดง แก้วชอบสีแดงค่ะ สวยมาก แต่กอค่ะ จะปลูกเป็นกอค่ะ จะไม่ขยายค่ะ จะให้เขาเป็นกอ สวยค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ บอนสี มีบอนอันนี้นะคะ พอจะได้ชื่นใจหน่อยค่ะ เพราะปลูกอย่างอื่นก็ไม่ค่อยแตกกอแล้วก็ไม่สวยงาม แล้วก็ค่อยตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ดูแลไม่ค่อยเป็นค่ะ ดูแลไม่ค่อยเก่งค่ะ ดูเอาไว้ เอาไว้ดูเล่นค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้ดูเล่นเพราะมันสวยงามมาก สวยงามค่ะ บอนสีสวยจริงๆค่ะ ดูเพลินๆค่ะ ชอบค่ะ ชอบสี สีใบของเขาใบของเขาสวยค่ะ สีสันก็สวยค่ะเพื่อนๆ สวยมาก เห็นเพื่อนๆก็อยากซื้อมาค่ะ แต่ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีค่ะ ซับจางค่ะ ตอนนี้เป็นโรคซับจาง ยังไม่ค่อยมีเงินที่จะไปซื้อมา เดี๋ยวมีเงินก็จะซื้อมาอีกค่ะ สะสมปลูกเอาไว้ค่ะ สวยงามค่ะจริงๆค่ะ สวยงามจริงค่ะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูอีกอันหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ดำสตูลค่ะ บอนดำสตูลค่ะ นี่ก็กำลังออกดอก สั่ง สั่งมาทางเพจ ทาง ทางเพจค่ะเพื่อนๆ สั่งมานานแล้วค่ะ สั่งเข้ามาสองหัวแล้วนี่ก็ เขาเจริญเติบโต เขางอกขึ้นมาแล้ว แทงหน่อแล้วก็มีใบมาสองใบ ใบมาสองใบ อันนี้ นี่ นี่ดอกของเขาค่ะเพื่อนๆ ดอกค่ะ ใบ ใบสวยค่ะ แต่ข้างหลังเป็นสีม่วง ข้างหลังเป็นสีม่วงค่ะ สีม่วง ดำสตูลค่ะ ชื่อของเขา เขาเขียนมาข้างถุงค่ะ ดำสตูล ใบใหญ่ค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆ ใบเขาเหมือนไอ้นั่นเนาะสารแก้วสารพัดนึก ใบเขาเหมือนแก้วสารพัดนึกเนาะ แต่ที่ในถุงเขาเขียนเขาเขียนว่าดำสตูลค่ะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ ใหญ่ ใบใหญ่มาก ใบใหญ่ค่ะ แล้วก็มีดอกด้วย มีดอกออกมาแล้ว มีดอกออกมาค่ะ ดอกออกมาสวยงาม ค่ะ ปลูกไว้ดูเล่นค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่มารับชม ขอบคุณนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอบคุณทุกคนค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ตอนนี้ฝน ฝนตกดีมากค่ะ ตรงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะเพื่อนๆ พญาพันวังค่ะ สวยงาม เอามาอวดเพื่อนๆค่ะ เอามาอ้างเพื่อนๆค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆ สวยจริงๆ สีเขาสวยมาก ไม่รู้ในกล้องจะสวยเหมือนข้างนอกไหมคะ สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ ไว้ชื่นชมค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ